สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อประตูมาแล้ว ตามไปเราเป็นคนทำคลิปเราจะได้ไม่ต้องยก <laughs> ช่วยยกไปแล้วอันหนึงนะคะไม่สายกแล้วนะ ไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนนะคะ เรายกมุ้งลวดแล้ว
เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วค่อยมาจัดใหม่
อืม
กระดาษกระดึงตึง
เราแม่สาช่วยยก ช่วยยกมุ้งลวดอันนี้แล้วนะคะ แม่สายกมุ้งลวดสองบาน ยกคนเดียวเลย มุ้งลวดสองบาน แม่สายก แม่สายกคนเดียวเลยนะเนี่ย อันเนี้ยเป็นบานกระจก ช่างวายกกับเมีย ทำงานไม่ค่อยอะไรเลย ทำเหมือนหนัก บานเดียวยกสองคนดูดู เรานี่ยกบานยกสองบานทีเดียวคนเดียว <laughs> หยอกกันนะเพื่อนกันค่ะ เรายกทีละสองบานยังได้เนี่ยสองคนยกบานเดียว <laughs> มันหนักมันหนัก
ไม่หรอก
เอาไว้คนละฝั่งไหม เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันมีหูจับมันมีที่จับไงมันก็เลย ต้องวางเป็นแบบนั้น
ที่เดิม
ซื้อมาแล้วนะคะ เป็นบาน
ที่
มันจะเป็นบานแหวกกลาง
ตลอด
เออ ให้เราไปเอาไอ้ตัวรองมาไหม
ไม่
มันมีตัวรองนะมันเป็นยางที่ตรงนั้นไงเธอทำอะไร ให้เราเอามาไหม
อะไร
ไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวตรงนั้นในห้องนั้น
สีอะไร
สีน้ำตาลสีดำๆโฟมอะไรก็ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องเอามาหรอ
ให้เยอะไปแจกครับเดี๋ยวกระจกมันจะแตก
อ๋อ จะเป็นกำลังใจให้เอง <laughs> รีวิวกางเกงช้าง น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลใส่ได้ นี่ไม่ได้บูลลี่เพื่อนนะ
แดดหอน
<laughs> น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลใส่ได้นะคะกางเกงช้างนะ <laughs> อันนี้จ้างช่างคนเดียวนะ เมียช่างไม่ได้คิดค่าจ้าง ค่าจ้างเด้อ <laughs> ฟรี ทำงานฟรี
เอานอน นอนตึกตัวนะ
มันก็นอนได้อันนึงเอามานอนทับได้อันนึงก็ตรงฝั่งที่มันไม่มีมือจับ ต้องหมุน
มันมีทุกฝั่ง
นะ มีในสองอ่ะ
อืม
ไว้นี่
มีสองข้างเลยดิ
อืมไป
ก็นอนได้อันนึงเนาะ อืมทำอะไรก็ทำไปเลยทำเหมือนบ้านตัวเอง
นั่นเลย
นอนตรงนี้แหละ
อันนั้นก็
ก็นอนอยู่นี่เลยบ่
เก่ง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 
เออมันก็ขึ้นมาที่นี่ก็
นี่ลองลองยกดูบานนั้นอ่ะดูอันนั้นอะยกยกดู
อะไร
เรายกคนเดียวอ่ะดู
มุ้งลวดเนี่ยเหรอ
เออใช่เรายกคนเดียวได้พวกเธอนี่ต้องหา
โอ้ย
โดนหลอก
เรายกคนเดียวได้
มันเบา ไม่ได้ ตังจึ๊ก
อ่า
กุ้งโกะ
อ่า
ไม่รู้อะไรมัน
ฮะ
พร้อมปฏิบัติงานนะคะ เจ้าพร้อมบ่
ร้อนมาก
พร้อมมาก ฮ้อน
ร้อนมาก เหล็กเรายังเหลืออยู่แล้วเหล็กเรา
หาเหล็ก เหล็กอยู่เฮือนก็มีอยู่ไปเบิ่ง เหล็กน้อย
ได้เยอะเนาะ
นั่นนั่นนั่นน่ะกกตีนเป็ดน่ะได้อยู่แมงบง
ไม่มี
คือมีตาจิ้มจ้ะ
แต่ดอกมันเป็นพิษ
มันมี
ปล่อยไว้เลยดอก
ตัดทีมเพิ่มมีกาเข้าไปคือ
หืม
มีกาเข้าไปคือ
ไม่ตัด จริง
ยาแมงบงแต่ว่ามาตัด
จะว่าน่าจะว่าแล้วตัด
อืมกินแล้วบ่เขา
ฮะ
กินข้าวแล้วบ่
ข้าวก็จะเซาไปแล้ว
นี่เด้นี่
กินพอ
ปิ้งซีนเค็ม <laughs> กินไหมปิ้งซีนเค็มหมดละ เอาเขามาถามว่าเรามากินข้าวอยู่บ่
ตัด ตัดทีมสเดี๋ยวนี้แล้วก็มาตัดอันนั้น ดีกว่าเฮาอันนั้น อันเด็กตรงก้าหรือเปล่าดิเนาะ
อืม ปาด บัง
คนมาเฝ้าเฮิรนรถกันเนาะ
ปาดลงรถก็ละไม่ได้ มองอยู่ก็กว้างกว้างเลย
โอ้ยโตยอเด็กมาละเอง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวติดประตูนี่จะไม่ได้เข้ามานะ
แดดเด้ ฮ้อน
ฮ้อนเพิง เอา เอาเล็กไปตาแดด
เดี๋ยวมาเอาลงละค่ะ ขึ้นคนเดียวเอาลงคนเดียว แดดไม่เพิ่มละ
อยู่ ช่างขนเหล็ก
เนี่ยเอาลงเด้อ
คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณแม่ยาน ขอบคุณพี่แนน ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ขอบคุณป้านาย ขอบคุณพี่พะเยา ขอบคุณ เอ่อ ทุกคนที่เติมกำลังใจให้แม่สานะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานทำประตูกัน พรุ่งนี้ใช่ไหมช่างวา พรุ่งนี้เริ่มงานได้ใช่ไหม
ไม่รับประกันแต่ว่าจะมา
เออ ไม่รับประกันแต่ว่าช่างวามาอยู่ เอาช่างวาเป็นตัวประกันแล้วกันค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานทำประตูกันนะคะ ที่ช่างวาไม่รับประกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีลูกน้องไหม แต่ตัวช่างอาจจะมาอยู่ค่ะ เขาจะต้องมาทำงานอะไรของเขา ก่อนนะคะ กลัวว่าเจ้าเท่จะไม่ว่าง ยังไม่ได้คุยเท่ พรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกันเลยนะคะ ก็จะ ตกลงแล้วก็จะทำประตูกับฝ้าก่อนนะคะ ฝ้าทำฝ้าก็คือก็จะต้องเดินสายไฟวางตามจุดอะไรให้ครบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราจะเดินสายไฟบนฝ้าเลย ก็จะต้องซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟ อย่างเช่นพวก ท่อ เขาจะสอดสายไฟใส่ท่อเส้นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็โยนโยนไว้บนฝ้านะคะ อะไรพวกนี้แหละ ก็จะดูก่อนว่าถ้าทำประตูเสร็จแล้ว แล้วก็ทำฝ้าเสร็จแล้วจะเหลือเงินเท่าไหร่ วันนี้แม่สาไปซื้อประตูหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะคะ ก็ตีไปสองหมื่นก็ได้ นะ ประมาณนี้แหละ ใช้จ่ายไปแล้วประมาณนี้นะคะ ค่าช่าง ช่างวาบอกว่า เอ่อ ค่าช่างค่าติดประตูนะคะ บอกว่าคิดเป็นตารางเหมือนกับการก่อฉาบอิฐทั่วไป คิดเป็นตาราง คิดกันคร่าวๆเมื่อเช้าจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าค่ะ แม่สาตีไปไม่เกิน สี่พัน เฉพาะค่าช่างนะคะ แล้วทีนี้ก็ เอ่อ จะต้องซื้อ ปูนซีเมนต์ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อไหม เพราะว่าของเรามีเหลืออยู่ตรงนี้เยอะอยู่ แต่มันเป็นปูนฉาบนะ ปูนก่อก็คงไม่เยอะแล้วค่ะ ก็จะต้องซื้อ น่าจะซื้อทราย เพราะว่าทรายนี้มันถูกกลืนไปแล้ว ทรายตรงหน้าบ้านถูกกลืนไปแล้ว ทรายก็ใช้ไม่เยอะหรอกค่ะ ถ้าเงินเหลือ ถ้าเหลือพอปูกระเบื้อง ก็อาจจะทำ แต่ถ้าเหลือไม่พอสำหรับทั้งค่าช่างแล้วก็ค่ากระเบื้องก็จะซื้อกระเบื้องมาไว้ก่อน เดี๋ยวก็เก็บค่าช่างได้ก็ให้ช่างเข้ามาทำ หรือว่ายังไงต่อเหลือไม่มากยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ไลฟ์นี้ เอ้ย คลิป คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่างวา แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี พลังรักทุกท่าน ขอบคุณแม่ยาน ขอบคุณพี่หนึ่ง พี่โบ ขอบคุณพี่โจ พี่ทนาย แล้วก็ลุงเท่าขี้โม้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แม่สากับพี่ดิ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ